สวัสดีครับ ผมนายปรเมศ ศรีทา รหัสนักศึกษา 6441044051 เครื่องเอกกีตาร์ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเรื่ององค์ประกอบของการเขียนตัวโน้ตครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับ สิ่งแรกของทฤษฎีดนตรีสากลที่เราควรจะรู้นะครับ ก็คือบรรทัด5เส้นครับ เราจะเจอตลอดการเรียนของเรานะครับ บรรทัด5เส้น บรรทัด5เส้นมีไว้ทำอะไรนะครับ บรรทัด5เส้นนะครับ ก็คือกลุ่มของเส้นทั้ง5เส้นนะครับ ที่วางขนานกันนะครับ เอาไว้บันทึกตัวโน้ตระดับสูงต่ำของตัวโน้ตนะครับ มาเรามาทำความรู้จักกันเลยดีกว่า ทุกคนเห็นเส้นไหมครับ เส้นนะครับ แต่ละเส้นนะครับ เราจะนับนี่คือเส้นที่1ครับ เส้นล่างสุดคือเส้นที่1เรียงเลยครับ เส้นที่3เส้นที่4เส้นที่5ตามนี้นะครับผม ส่วนเส้นวางเรียงกัน ระหว่างเส้นเราจะเรียกว่าช่องครับ ช่องนี้คือช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4มีทั้งหมด4ช่องนะครับ และวิธีการบันทึกตัวโน้ตก็คือบันทึกลงไปเลยครับ จะมีการบันทึกอยู่สองแบบนะครับ ก็คือการบันทึกในช่อง อย่างนี้ครับ และการบันทึกแบบทับเส้นครับ คือแบบนี้ครับ และถ้าเกิดเราต้องการบันทึกโน้ตที่มันเสียงต่ำกว่าหรือสูงกว่าบรรทัด5เส้น เราจะทำยังไงล่ะครับ คราวนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับ Ledger Line นะครับ หรือเราเรียกกันว่าเส้นน้อยนะครับผม มันคืออะไรนะครับ Ledger Line หรือเส้นน้อยนะครับ คือเวลานะครับที่เราไล่สมมุติว่าเราไล่โน้ตนะครับ จากตรงนี้แล้วกัน ไล่โน้ตขึ้นไป พอสุดที่ตรงนี้ปุ๊บและสมมติถ้าเราต้องการนะครับ ที่จะไล่ตัวโน้ตขึ้นไปอีก เราจะทำยังไง เราเติมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องเติมเส้นน้อยให้มันด้วยครับ นี่นะครับ เติมไปเรื่อยๆครับ ว่าเราต้องการให้เส้นน้อยของเราเนี่ย คือเส้นน้อยนะครับ จะบ่งบอกว่าเราเนี่ยเติมตัวโน้ตไปสูงมาขนาดไหน กี่เส้นน้อย สมมตินี่เราต้องการเติมไปอีก ก็นี่นะครับ มาในระดับ2เส้นน้อยแล้วนะครับผม ก็คือโน้ตสูงจาก บรรทัด5เส้นนะครับขึ้นไปแต่ถ้าเกิด เราจะไล่ลงมาแล้วครับสมมติเราไล่โน้ตนี้มายันตรงนี้ละ เราจะเติมข้างล่างโน้ตตัวล่างเราก็ต้องเพิ่มเส้นน้อย ให้มันด้วยนะครับ อย่างนี้ครับนี่เรียกว่า ledger line หรือเส้นน้อยครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำความรู้จักกับกุญแจประจำหลักกันครับ ทำไมเราต้องรู้จักกุญแจประจำหลักนะครับถ้าเราเขียนโน้ต อย่างนี้นะครับ เราก็เขียนไปแต่เราจะไม่รู้ว่าโน้ตแต่ละตัวนั้นเป็นโน้ตอะไรครับถ้าเราไม่มีกุญแจประจำหลักนะครับ กุญแจประจำหลักนะครับจะทำให้เรานะครับรู้ว่า โน้ตจะเริ่มจากตรงไหนโดยกุญแจประจำหลักครับ กุญแจประจำหลักมีทั้งหมด3กุญแจนะครับก็คือ กุญแจโซกุญแจฟาและกุญแจโดครับ เริ่มที่กุญแจโซนะครับ กุญแจโซนะครับ วาดอย่างนี้ครับ และเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นโซให้เราดูที่หัวมันครับหัวที่เริ่มต้นนะครับ มันคาบอยู่ที่เส้นที่2นะครับ เพราะฉะนั้น โน้ตตัวนี้คือ โน้ต โซครับ ต่อไปนะครับ กุญแจฟาครับ วาดอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนเป็นฟานะครับให้เราดูที่หัวมันนะครับ หัวของตัวโน้ตเนี่ยครับ ในตำแหน่งนี้นะครับคือตัวฟาครับคือตัวโน้ต คือตัวโน้ตประจำกุญแจของมันนะครับ นี่ครับ ตัวสุดท้ายนะครับคือกุญแจโดนะครับ กุญแจโดนะครับเป็นกุญแจที่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับ นี่ครับกุญแจโดหน้าตาจะประมาณนี้ครับ ส่วนโน้ตโดก็คือเนี่ยครับ ตรงกลางของกุญแจมันเลยครับเนี่ยครับที่จะมีไอ้แหลมๆอยู่เนี่ยครับนี่แหละครับคือโน้ตตัวโด ซึ่ง มันเคลื่อนที่ได้ยังไง สมมติถ้า มันมาเขียนอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ สมมติถ้ามันมาเขียนอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ ขออภัยนะครับ ถ้า กุญแจอาจจะไม่สวย <laughs> นี่นะครับ โน้ตโดจะไม่ใช่โน้ตที่อยู่ตรงนี้เหมือนกุญแจนี้แล้วครับ โน้ตโดจะไม่อยู่ตรงนี้แทนครับ เพราะว่า หัวของตัวโน้ต เฮ้ย หัวของ กุญแจมันอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คือการเรียกชื่อตัวโน้ตนะครับ ในปัจจุบันนะครับ มีการเรียกชื่อตัวโน้ตอยู่2ระบบนะครับ จะมีระบบ Sol-fa System และ Letter System ครับ เรามาเริ่มจาก Sol-fa System นะครับ Sol-fa System โอเค มันคือการ เรียงนะครับ ตัวโน้ตนะครับ จากต่ำไปสูงครับ ตามนี้ครับ โด เร มี ฟา โซ ลา ที ตามนี้ครับ ส่วนระบบต่อไปนะครับ ก็คือระบบ Letter System ครับ Letter System นะครับ ก็คือการแทนโน้ตโดยด้วย ตัวอักษรครับ ยังไงนะครับ เรามาดูเลยครับ โดนะครับ เราจะแทนด้วย C ครับ เล เราจะแทนด้วย D มี เราจะแทนด้วย E ฟา เราจะแทนด้วย F โซ เราจะแทนด้วย G ลา เราจะแทนด้วย A ที เราจะแทนด้วย B ไล่มาเลยครับ จากต่ำไปสูง ตามนี้นะครับ เรื่องต่อมาที่เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ ก็คือการ รู้จักเส้นกั้นห้องต่างๆนะครับ เรามาเริ่มกันที่เส้นแรกนะครับ ก็คือเส้น bar line ครับ มีไว้ทำอะไรครับ เส้น bar line เส้น bar line นะครับ มีไว้ กั้นห้องนะครับ จบจังหวะของเพลงนะครับ แล้วก็กั้นห้อง แล้วก็มีไว้บอกว่าในห้องนะครับ มีโน้ต สามารถมีโน้ตได้กี่ตัว มีโน้ตเท่าไหร่บรรเลงโน้ตอะไรในนี้นะครับ สมมติ bar line นะครับ ก็อันนี้สมมตินะครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ กั้นเพื่อ บ่งบอกว่าอ๋อมาถึงห้องนี้ห้องนี้เป็นจังหวะเท่าไหร่สมมติ4นะครับก็ ตึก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  งงไหมครับไม่น่าจะงงกันนะครับ ส่วนเส้นต่อมานะครับคือ start repeat นะครับ start repeat นะครับจะสัมพันธ์กับเส้นนี้ครับก็คือเส้น end repeat ครับ เมื่อเราบรรเลงจาก start repeat มาถึง end repeat นะครับก็คือถ้าบรรเลงมาปุ๊บเกิดการย้อนมานะครับ แล้วก็ให้เราย้อนมาเล่นตัวโน้ตหลังเส้น start repeat ครับ พอเราบรรเลงการย้อนมาแล้วปุ๊บเรามาเจอ end repeat ปุ๊บให้เราหยุดนะครับหยุดตัวโน้ตและไปเริ่มโน้ตในห้องใหม่ที่ไม่มีก่อนหน้า end repeat แล้วนะครับก็คือเริ่มห้องใหม่ไปเลย ส่วนเส้นต่อไปนะครับก็คือเส้น double bar นะครับเส้น double bar ก็คือเส้นจบท่อนนะครับไม่ใช่จบเพลงนะครับก็คือเราจะบรรเลงมากี่ห้องไม่รู้ผ่านมากี่ bar line ไม่รู้ผ่านมากี่ start repeat กี่ end repeat ไม่รู้แต่ ถ้าเจอเส้น double bar เรารู้เลยว่าเราจบในท่อนนั้นแล้วแต่ไม่ใช่จบเพลงนะครับ มา ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Final Bar นะครับเส้น Final Bar นะครับก็คือเส้นจบเพลงครับ เราจะผ่าน bar line Start Repeat End Repeat หรือ Double Bar มากี่ตัวเราไม่รู้แต่เมื่อไหร่ที่เจอ Final Bar คือเพลงนั้นได้จบลงแล้วครับ เรื่องต่อมานะครับที่เราจะมาเรียนกันนะครับก็คือเรื่อง ของเครื่องหมายแปลงเสียงนะครับหรือ accidental นะครับก่อนที่เราจะมาเรียน accidental เครื่องหมายแปลงเสียงกันเนี่ยเราต้องมารู้จักกับระยะห่างของช่วงเสียงกันก่อนนะครับเรามีมินิเปียโนให้ทุกคนดูนะครับว่า มองให้เป็นมินิเปียโนนะครับก็จะมีโดเรมีฟาซอลลาที ทุกคนสังเกตไหมครับมันจะมีโน้ตที่จะไปหาโน้ตอีกตัวหนึ่งมันจะมีริมคั่นครับและจะมีโน้ตที่สามารถ ข้ามไปเป็นโน้ตอีกตัวหนึ่งได้เลยโดยที่ไม่มีริมคั่นมาต่างกันยังไงเราจะมาบอกกันนะครับ ดูที่ตัวโดนะครับโดจะมาเรนะครับ มันต้องผ่านริมคือริมเนี่ยจะมี ค่าเท่ากับครึ่งเสียงจากตรงนี้ไปนะครับ และริมมาตรงนี้ก็จะมีค่าอีกครึ่งเสียงนะครับก็คือการที่ C จะการที่โดนะครับจะไปเรได้นะครับจะผ่าน2ครึ่งเสียงนะครับ2ครึ่งเสียงนะครับจะรวมกันเป็น1เสียงนะครับแสดงว่าโดไปเรนะครับจะมีระยะห่างครึ่งเสียงครึ่งเสียงก็คือระยะห่าง1เสียงนะครับ เรไปมีห่างกันครึ่งเสียงครึ่งเสียงรวมกันเป็น1เสียงนะครับ แต่ EF นะครับไม่มีริมคั่นครับก็คือจากโน้ต E ไปโน้ต F เนี่ยครับก็คือจากมีไปฟานะครับ มันมีระยะห่างแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นครับ มีระยะห่างแค่ครึ่งเสียงนะครับส่วน F ไป G นะครับหรือฟาไปซอนก็ห่างกัน1เสียง ซอนไปลาก็1เสียงลาไปทีก็1เสียงนะครับมา เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องหมายแปลงเสียงกันนะครับว่ามันมีกี่แบบนะครับเครื่องหมายแปลงเสียงนะครับมีทั้งหมด5แบบนะครับ แบบแรกเลยก็คือ sharp นะครับ เขียน อันนี้เขียนให้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงอันนี้ sharp นะครับ อย่างที่2แฟตครับ อย่างที่3 double flat อย่างที่4อันนี้เรียกว่า double sharp ครับ และอย่างสุดท้ายก็คือ natural ครับเรามาดูความต่างของมันนะครับ เครื่องหมาย sharp นะครับ จะ ทำให้โน้ตนะครับ เพิ่มขึ้นครึ่งเสียงครับ เครื่องหมายแฟตนะครับ ลดโน้ต ครึ่งเสียงครับ double sharp นะครับ จะ เพิ่ม1เสียง double flat นะครับ จะลด1เสียง ส่วนเครื่องหมายสุดท้ายนะครับก็คือ natural นะครับ เครื่องหมาย natural นะครับไม่ว่าโน้ตตัวนั้น จะ ติดอะไรอยู่ key signature จะเป็นอะไรจะติด sharp ติดแฟตอะไรอยู่ หน้าห้องก็ช่าง เครื่องหมาย natural จะทำให้โน้ตตัวนั้น หรือโน้ตในห้องนั้นนะครับ เป็นโน้ตมันเองเลยครับก็คือทำให้เป็นโน้ต ของตัวมันเองครับ ก็คือเสียงที่ไม่มี sharp มีแฟตสมมติ A ติดแฟตอยู่เจอเครื่องหมาย natural เข้าไปจาก A flat เนี่ย ก็จะกลายเป็น A อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องหมายแปลงเสียงนะครับ มันมีความสามารถนะครับก็คือทำให้โน้ตที่เขียนไม่เหมือนกันนะครับ ทำให้โน้ตที่มันเขียนไม่เหมือนกันเนี่ยมีค่าเท่ากันได้ งงไหมครับเราจะมาอธิบายกัน เราเรียกสิ่งนี้ว่า enharmonic นะครับ enharmonic note โอเค มาเราจะมาอธิบายกัน ยกตัวอย่างเช่น โดชาร์ปนะครับ จะมีค่าเท่ากับ เลแฟต มีค่าเท่ากันยังไง เราจะมา อธิบายกันนะครับสมมุติเป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติโดชาร์ปตัวนี้นะครับ มันก็คือ ตัวนี้ใช่ไหมครับ โดติดชาร์ปมาครึ่งเสียง มันก็จะเป็นตัวนี้ เล ติดแฟตลดลงมาครึ่งเสียงก็จะเป็นตัวนี้ มันคือจุดนี้เลยครับ จุดเดียวกันก็คือเขียนคนละแบบกัน อ่านคนละอย่างกัน แต่มันคือเสียงเดียวกันโน้ตเดียวกันครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่ององค์ประกอบของการเขียนตัวโน้ตนะครับ ใน EP ถัดไปนะครับ เราจะมาสอนกันเรื่อง Middle C และ Time Signature ใน EP ที่ 2 นะครับ ใน EP นี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ